คุณรู้ไหมคะว่า จากการสำรวจพบว่า 7 ใน 10 คนของผู้หญิงบอกว่า ความใกล้ชิดทางอารมณ์นั้น เริ่มต้นก่อนที่จะเข้าห้องนอนด้วยซ้ำ และวันนี้ ดิฉัน แพทย์หญิงนภัสสร รุ่งไพศาล จะเปิดเผย 3 จุดบนร่างกายผู้หญิงที่ผู้ชายถึง 9 ใน 10 คน มองข้ามไป แต่เมื่อคุณสัมผัสด้วยความตั้งใจ มันจะสร้างความผูกพันทางอารมณ์ที่ลึกซึ้ง จนเธอจะจดจำไปตลอดชีวิต รับรองค่ะว่าท้ายคลิปจะมีท่าทางพิเศษที่จะเปลี่ยนความสัมพันธ์ของคุณไปเลย สวัสดีค่ะทุกคน ดิฉันแพทย์หญิงนภัสสร รุ่งไพศาล ดิฉันเป็นแพทย์ที่ปฏิบัติงานมากกว่า 25 ปีแล้ว และวันนี้อยากจะมาคุยเรื่องที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ เรื่องความใกล้ชิดระหว่างชายหญิง ผู้ชายส่วนใหญ่คิดว่า ความใกล้ชิดเริ่มต้นที่ห้องนอน แต่ความจริงแล้วมันเริ่มต้นก่อนหน้านั้นนะคะ โดยเฉพาะสำหรับผู้ชายที่อายุ 50 ปีขึ้นไป ความใกล้ชิดไม่ใช่เรื่องของสมรรถภาพ หรือความเร็วอีกต่อไป แต่มันคือการเชื่อมต่อทางอารมณ์ การอยู่ด้วยกันอย่างตั้งใจ และท่าทางเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่า เธอมีค่าและถูกหวงแหน คนหนุ่มๆ มักจะมองข้ามสิ่งเหล่านี้ไป แต่ผู้ชายที่มีประสบการณ์อย่างพี่น้องทุกท่านที่กำลังฟังอยู่นี้ คุณมีข้อได้เปรียบคือ ความอดทน ความเข้าใจ และการให้เวลากับคนที่คุณรัก มีจุดลับบนร่างกายผู้หญิง ที่เมื่อคุณจูบด้วยความตั้งใจแล้ว มันไม่ได้แค่ปลุกความปรารถนา แต่มันสร้างความไว้วางใจ ความอบอุ่น และความผูกพันทางอารมณ์ ที่แน่นแฟ้น จนเธอจะไม่มีวันลือ บางจุดอาจจะดูใกล้ๆหน่อย แต่ถ้าคุณเข้าหาด้วยความอ่อนโยนและความเคารพ มันจะกลายเป็นความทรงจำที่ไม่มีวันลืมเลือนเลยค่ะ วันนี้ดิฉันจะเปิดเผยจุดลับเหล่านี้ที่มักถูกมองข้าม แต่สามารถเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ของคุณได้จริง ๆ จุดแรก ต้นคอ บริเวณโคนทรงผมข้างหลัง จุดแรกอยู่บริเวณโคนคอด้านหลังของเธอ ตรงใต้เส้นผมและเหนือกระดูกไหปลาร้า นี่เป็นหนึ่งในจุดที่อ่อนไหวที่สุดบนร่างกายของผู้หญิงเลยค่ะ ทำไมล่ะคะ เพราะมันเป็นจุดที่เปราะบาง เธอมองไม่เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนั้น นั่นหมายความว่าเธอต้องมอบความไว้วางใจทั้งหมดให้กับคุณ การจูบช้าๆ อย่างตั้งใจตรงจุดนี้ ไม่ได้เป็นแค่การสัมผัสทางกาย แต่มันถูกส่งตรงไปยังความทรงจำทางอารมณ์ของเธอเลย จากการศึกษาทางประสาทวิทยาพบว่า บริเวณนี้มีปลายประสาทจำนวนมากที่เชื่อมโยงกับระบบลิมบิก ซึ่งเป็นส่วนของสมองที่ควบคุมอารมณ์และความทรงจำ หมายความว่า การจูบที่ต้นคอของเธอ เท่ากับว่าคุณกำลังเข้าถึงหัวใจที่ลึกที่สุดของเธอ ที่ซึ่งอารมณ์ความรู้สึกที่แท้จริงอาศัยอยู่ ที่หลายคนทำผิดพลาดก็คือ รีบเร่งเกินไป หรือปฏิบัติกับจุดนี้เหมือนเป็นสัญญาณของการครอบงำ ความจริงแล้วจุดนี้คือสัญลักษณ์ของความทุ่มเท และการเอาใจใส่นะคะ ลองจินตนาการดูสิคะ คุณค่อยๆ เก็บผมของเธอขึ้น หยุดพักสักครู่ แล้วริมฝีปากของคุณค่อยๆ แตะที่ต้นคอของเธอเบาๆ การจูบนั้นเหมือนกระซิบบอกกับเธอว่า ฉันเห็นคุณ ฉันให้เกียรติคุณ ฉันอยู่ที่นี่เพื่อเข้าใจคุณ ไม่ใช่เพื่อเอาอะไรไป ท่าทางแบบนี้จะไม่มีวันลบเลือนหายไป มันส่งข้อความแห่งความปลอดภัยไปถึงเธอ และเมื่อผู้หญิงรู้สึกปลอดภัย เธอจะเปิดใจในแบบที่คุณไม่มีวันลืม สำหรับผู้ชายที่อายุ 60 ปีขึ้นไปอย่างพี่น้องหลายท่าน การเข้าหาแบบนี้ไม่ได้เป็นแค่ท่าทางที่อ่อนโยน แต่มันคือกุญแจแห่งพลังชีวิตในความสัมพันธ์ เป็นภาษาเงียบๆที่หล่อเลี้ยงพลังความเป็นชายที่สงบและมั่นใจค่ะ จุดที่ 2 บริเวณข้างหลังใบหู จุดที่ 2 อยู่ตรงข้างหลัง ใบหูของเธอ คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยนึกถึง แต่จริงๆ แล้วมันมีพลังมหาศาลเลยนะคะ ทำไมล่ะคะ เพราะบริเวณนี้เชื่อมโยงโดยตรงกับศูนย์ควบคุมความสุขและความผูกพันในสมอง การสัมผัสอย่างนุ่มนวลตรงจุดนี้ จะกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนออกซิโทซิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความไว้วางใจ และความผูกพันทางอารมณ์ หูเป็นที่แห่งความลับ การกระซิบคำหวาน และเสียงหัวเราะที่แบ่งปันกันเบาๆ มันเป็นพื้นที่ส่วนตัวเกือบจะเป็นศักดิสิทธิ์ เมื่อริมฝีปากของคุณแตะเบาๆ ข้างหลังหูของเธอ คุณกำลังเข้าไปในขอบเขตที่สงวนไว้สำหรับช่วงเวลาที่เป็นส่วนตัวที่สุดของเธอ นี่ไม่ใช่เวลาที่จะเร่งรีบหรือทำเสียงดัง ความละเอียดอ่อนและความเงียบ คือเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณในจุดนี้ ลองจินตนาการดูนะคะ การจูบอย่างอ่อนโยนข้างหลังหูของเธอ พร้อมกับลมหายใจที่อบอุ่น หรือคำกระซิบที่จริงใจ ท่าทางเรียบง่ายนี้ สามารถสร้างคลื่นแห่งความอบอุ่น ที่แผ่ขยายไปทั่วร่างกายของเธอได้เลย และสำหรับผู้ชายที่มีอายุมากกว่า 60 ปี ข้อได้เปรียบของคุณยิ่งชัดเจนขึ้นไปอีก ความเป็นผู้ใหญ่ให้ความอดทนกับคุณ คุณไม่จำเป็นต้องรีบร้อนเพื่อสร้างความประทับใจอีกต่อไป คุณรู้วิธีลิ้มรสความช้าๆ รู้วิธีชื่นชมความเงียบ และมันคือความสงบใจนี่แหละที่ทำให้เธอหวั่นไหว เพราะในช่วงเวลาเหล่านั้น เธอไม่ได้แค่รู้สึกว่าถูกปรารถนา แต่เธอรู้สึกว่าถูกเลือก ไม่ใช่เพราะรูปลักษณ์ภายนอก แต่เพราะตัวตนที่แท้จริงในส่วนลึกที่สุดของเธอ ในความเป็นส่วนตัวของเธอ นี่แหละคะ คือพลังชีวิตที่แท้จริงของผู้ชายวัย 60 ปีขึ้นไป การสร้างความผูกพันทางอารมณ์ ที่คนหนุ่มๆ มักจะมองข้ามไป อยากให้ทุกคนช่วยตอบคำถามนะคะ จากจุดทั้งสองที่ดิฉันพูดมาแล้ว คุณเคยรู้เรื่องพวกนี้มาก่อนไหม ลองมาคอมเมนต์ให้ดิฉันทราบหน่อยนะคะ จุดที่ 3 ข้อมือด้านใน จุดที่ 3 เป็นจุดที่ลับกว่า เกือบจะมองไม่เห็นสำหรับผู้ชายส่วนใหญ่เลย นั่นก็คือ ข้อมือด้านในของเธอ นี่ไม่ใช่จุดแห่งความปรารถนาทางกาย แต่เป็นพื้นที่แห่งการเคารพพนบน้อม ผิวหนังตรงนี้ บาง และบอบบาง และใต้ผิวนั้น หัวใจของเธอเต้นอยู่ จังหวะของเธอ พลังงานของเธอ สภาวะทางอารมณ์ที่เงียบงัน การจูบที่จุดนี้ไม่ได้แค่บอกว่าฉันรักเธอ แต่มันบอกว่าฉันสังเกตรายละเอียด ฉันให้คุณค่ากับจังหวะของเธอ ฉันเคารพเวลาของเธอ จากการศึกษาทางจิตวิทยา พบว่าการสัมผัสบริเวณข้อมือจะกระตุ้นบริเวณสมองที่เกี่ยวข้องกับความเห็นอกเห็นใจ และการตระหนักรู้ทางอารมณ์ พูดง่ายๆก็คือท่าทางเรียบง่ายนี้สร้างช่วงเวลาแห่งการเชื่อมต่ออย่างลึกซึ้งสำหรับผู้ชายที่อายุมากกว่า 60 ปี การจูบจุดนี้เผยให้เห็นมากกว่าความอ่อนโยน มันพิสูจน์ถึงการควบคุมตนเอง ความอดทนที่หายาก คุณไม่ได้รีบร้อนที่จะพิชิต คุณอยู่ในปัจจุบัน ตั้งใจ และนั่นทำให้เธอสามารถปล่อยวางการป้องกัน รู้สึกปลอดภัยในอ้อมแขนของคุณได้ ลองจินตนาการดูนะคะ คุณค่อยๆ จับมือเธอขณะคุยกันอยู่ หยุดพักสักครู่ แล้วจูบที่ข้อมือด้านในของเธอเบาๆ นี่ไม่ใช่การเกี้ยวพาราสีแบบทั่วไป มันเป็นการแสดงความเคารพ เป็นวิธีบอกอย่างเงียบๆว่า ฉันเคารพทุกส่วนของเธอ และความเคารพนี้เธอจะจำไว้นานเลยนะคะ ตอนนี้ทุกคนคงอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่า นอกจาก 3 จุดหลักแล้ว ยังมีจุดอื่นอีกไหม ดิฉันจะบอกให้ฟังเลยค่ะ จุดที่กล้าขึ้นและท่าทางพิเศษ นอกจาก 3 จุดหลักแล้ว ยังมีจุดอื่นที่กล้าขึ้นอีก ควรเข้าหาเมื่อเธอรู้สึกไว้วางใจ และเชื่อมต่อกับคุณอย่างลึกซึ้งแล้วเท่านั้น จุดเหล่านี้มีความหมายเชิงสัญลักษณ์และทางอารมณ์ ที่สามารถเปลี่ยนแปลงความใกล้ชิดได้ ถ้าหากคุณเข้าหาด้วยความละเอียดอ่อน กระดูกไหปลาร้าอยู่ใกล้กับหัวใจของเธอ มันทั้งอ่อนไหวและมีความหมาย การจูบช้าๆในบริเวณนี้ไม่ได้แค่ชื่นชมร่างกายของเธอ แต่มันเป็นการเคารพในแก่นแท้ของเธอ เหมือนกับการบอกเธอว่า ฉันรักเธอในแบบที่เธอเป็นอย่างลึกซึ้งที่สุด ข้อศอกด้านในมักถูกมองข้าม บริเวณที่ละเอียดอ่อนนี้สามารถกระตุ้นให้เกิดอาการหนาวสั่นได้จริงๆ ผิวหนังตรงนี้ บาง อ่อนไหว และการจูบอย่างนุ่มนวลตรงนี้ สร้างความประหลาดใจที่น่าพอใจ เพราะมันไม่คาดคิดมาก่อน หน้าท้องหรือสะโพก นี่คือบริเวณที่เป็นส่วนตัว บางครั้งเป็นจุดที่ผู้หญิงบางคนรู้สึกไม่มั่นใจ การจูบด้วยความอ่อนโยนตรงนี้ส่งสารที่ทรงพลัง ฉันรักทุกส่วนของเธอ แม้แต่ส่วนที่เธอซ่อนจากโลก นี่ไม่ใช่การพิชิต แต่เป็นการพิสูจน์การยอมรับอย่างไม่มีเงื่อนไข และนี่คือท่าทางพิเศษที่ดิฉันสัญญาไว้ตอนต้นคลิปค่ะ การวางมืออย่างนุ่มนวลที่หลังส่วนล่างของเธอ บริเวณนี้แบกรับความตึงเครียดมากมาย ความรับผิดชอบ ความเหนื่อยล้า ภาระที่มองไม่เห็นของชีวิตประจำวัน การวางมือด้วยความเอาใจใส่ตรงนี้ คุณกระซิบโดยไม่ต้องพูดว่า ฉันอยู่ที่นี่ เธอไม่ต้องแบกรับทุกอย่างคนเดียว ถ้าคุณเคยเต้นรำช้าๆกับผู้หญิง และรู้สึกว่าร่างกายของเธอผ่อนคลายลงในอ้อมแขนคุณในช่วงเวลานั้น คุณคงรู้จักความรู้สึกพิเศษนี้ มันไม่ใช่ท่าเต้นที่ซ้อมมา แต่เป็นการยอมมอบตัวทางอารมณ์ ดิฉันอยากให้ทุกคนช่วยตอบอีกคำถามนะคะ จาก 3 จุดหลัก ต้นคอ ข้างหลังหู และข้อมือ จุดไหนที่ทำให้คุณประหลาดใจที่สุด มาคอมเมนต์บอกดิฉันหน่อยนะคะ งั้นเรามาสรุปกันดีกว่าค่ะว่า อะไรคือความจริงสำหรับผู้ชายที่อายุมากกว่า 50 ปี ความใกล้ชิดไม่ได้อยู่ที่ความเร็วหรือสมรรถภาพ มันถูกสร้างขึ้นจากการอยู่ในปัจจุบัน ความอดทน และความมั่นใจอย่างสงบ ในการใส่ใจสิ่งที่คนหนุ่มๆมักมองข้าม ต้นคอ ข้างหลังหู ข้อมือด้านใน แม้แต่ท่าทางเรียบง่ายอย่างการวางมือบนหลังของเธอ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่การสัมผัส แต่เป็นข้อความเงียบๆที่บอกว่า ฉันเห็นเธอ ฉันเคารพเธอ ฉันเลือกเธอ และถ้าคุณกล้าที่จะสำรวจจุดที่เปราะบางกว่า อย่างกระดูกไหปลาร้า ข้อศอกด้านใน หน้าท้อง หรือสะโพก ด้วยความอ่อนโยนและความเคารพ คุณจะเข้าสู่ความใกล้ชิดที่หาได้ยาก ความใกล้ชิดที่ไม่ได้เอา แต่เป็นการหวงแหน นี่คือสิ่งที่เปลี่ยนช่วงเวลาแห่งความหลงไหล ให้กลายเป็นความทรงจำที่ฝังลึกตลอดชีวิต ความทรงจำที่หล่อเลี้ยงพลังชีวิตที่แท้จริง และเสริมสร้างพลังความเป็นชายของผู้ชายวัย 60 ปีขึ้นไป และถ้าข้อความนี้สะท้อนกับคุณ โปรดติดตามช่องของดิฉันต่อไปนะคะ เร็วๆนี้จะมีอีบุ๊กเล่มใหม่ ที่จะรวบรวมคีย์สำคัญที่เป็นรูปธรรม ท่าทางใกล้ชิด และกลยุทธ์ที่ปรับให้เหมาะกับผู้ชายอายุมากกว่า 50 ปีโดยเฉพาะ สำหรับผู้ที่ต้องการสร้างความเชื่อมต่อที่แท้จริง ไม่ใช่แค่ความดึงดูดเพียงอย่างเดียวจำไว้นะคะว่า เมื่อคุณจูบผู้หญิงด้วยความเคารพนบน้อมมากกว่าความโลภ เมื่อคุณให้ความสำคัญกับท่าทางเล็กๆ น้อยๆ ที่คนอื่นมองข้าม คุณไม่ได้แค่มอบช่วงเวลาแห่งความสุข แต่คุณกำลังสร้างความทรงจำทางอารมณ์ ที่จะอยู่กับเธอไปตลอดกาล และก่อนที่คุณจะไป ดิฉันอยากให้คุณช่วยทำอะไรสักอย่างค่ะ ถ้าคุณชอบเนื้อหานี้ กดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆ ที่คุณคิดว่าจะได้ประโยชน์ และอย่าลืมกดติดตามช่อง แพทย์หญิง นภัสสร รุ่งไพศาล ของดิฉันด้วยนะคะ เพราะในคลิปหน้า ดิฉันจะมาเผย 5 ประโยคที่สร้างความเชื่อมต่อทันทีกับผู้หญิง ที่ผู้ชายหลายคนยังไม่รู้ อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างบอกดิฉันด้วยนะคะว่า วิธีที่คุณชอบในการสร้างความใกล้ชิดทางอารมณ์กับคนที่คุณรักคืออะไร มาแชร์ประสบการณ์กันค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ คุณลุงคุณป้าและพี่น้องทุกท่าน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ